สวัสดีครับผมพี่น้องสู่ทุกคนครับ มื้อนี้มาพบมาพอกับช่อง โรงงานเฮ็ดบานประตู Chanel ครับ กับบรรยากาศยามแลงครับผม ตอน ช่วงประมาณห้าโมงนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกดิน ผมสิพาไปใส่เบ็ดกบครับผมนี่ครับ กับใส่เดือนใหญ่ กดแล้วเมื่อกี้นะครับ กว่าสิได้มาโอ้ย ปวดเอวเบิดครับเนี่ยมักจกของเรา เบ็ดยี่สิบหลังครับไปกันเลย ขุดจนหอบ คลิปนี้สิพาไปใส่เบ็ดกบเด้อครับ อยู่ให้หน้าเหี่ยว ไปหาหมองใส่หลังแรกกันเลยครับ เป็นผู้ใดมักนะครับผมก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป เดี๋ยวไปใส่หลังแรกกันเลยครับผมจะขุดลานใส่ด้วยครับผม มองนี้เลยไม้แรกเอา รูปเรียบๆครับ อันนี้สายหน่อยแห้งนะครับผม สายล่างหก หมักเบ็ดก็ใส่พอดีครับแต่ว่าคันเบ็ดกบก็ใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ คันสายหน่อย สายหน่อยละหมากหน่อยนะครับ มายำดูดูเอา เดี๋ยวมันจะขาดและรุดครับคันพอถือกบใหญ่ ใส่เป็นตัวเลยครับ ตัวใหญ่ๆครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ ไปหลังต่อไปเลยครับผม ข้างทางครับ ข้างทางหลังหนึ่ง เบ็ดยี่สิบหลังนะครับผมมาลุ้นกันว่า เมื่อแรงนะครับผมมายามผมสิได้ บ่อผมสิได้ยักโตนะครับ โอ้เดี๋ยว ใส่นี่ละ เป็นแปลน ปวดมากก็พอใส่เดือนใหญ่เลยครับพอดีเลย ดีครับ ใส่เดือนก็หลายเลยว่ะ เงียบตัวหนึ่ง โอ้ย ตัวแบบใหญ่ ผมหูแล้วสิขุดจังใดจังสิได้ใส่เดือนใหญ่ ได้หลาย หาหมองโพ่นน้ำครับผม หมองน้ำขังแล้วก็มีโพ่นเป็นกอครับใส่เดือนใหญ่หลาย สิปักเลย ไปครับผมย่างกลับไปทางเก่า ตื่นเบิด ไปอีกแล้ว นี่นะครับ ช่วงนี้น้ำหลายครับฝนตกก็ขึ้นมาใส่น้ำโขงสิครับ น้ำให้หน้าเหียนะครับ ใส่หมองนี้เลย หมานหมานหมาน คันมีโตกระถือกเลยครับ บรอดครับ โตใหญ่กระขาดเสือกหน่อยขนาดนี้ อุ้ย มีปลานะครับนี่ เป็นปลามันแลน คือสีน่าจะปลาคอนะครับ นี่หมองผมปั่น อัดหันแทนา มันมาค้างมึงนี่มัน ขุดใส่หมองใดหมองหนึ่ง เอาตัวใหญ่ๆใส่นะครับมันจังสีแนมเห็น นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดเป็นอีก อี พี หนึ่งครับเป็น อี พี มายามย่ำแรงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมพามาใส่เบ็ดกบจังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป เหลือส่วนที่เหลือครับผมเดี๋ยวผมใส่ให้มันแล้วก่อน ครับ ตะเวนกับสิตกดินแล้วนะครับ จังไดก็คลิปนี้ฝากไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ